3 2 1 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doom Eternal อีกแล้วนะครับผมกับ Ancient God Part ที่ 2 เอาลืมกด ไม่ใช่ part ที่ 2 <laughs> part ที่อะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว มันนานมาก ผมลืมเข้าไปดู ไม่เป็นไร ช่างมัน เราต่อกันไปเลย ต่อเลย มันนานมากแล้วผมจำไม่ได้ รอบที่แล้วผมทำอะไรไว้บ้างนะ ยังรอ เดินมาอย่างเท่ เฮ้ย เจ้าแห่งความมืด ว่าไง หน้าแดงมาเลย <laughs> ตัวก็แดงมาเลยมา พร้อมรบ คนเล่นเนี่ยไปซ้อมมือมาแล้วเมื่อกี้ Dark Lord <coughs> นี่ทีม Dark Lord มา จัดไป โอ้โห อย่างเยอะ โอ้ เยอะกันไปแล้ว เยอะกันไปแล้วนะพี่ จะรอดไหมเรา โอ้โห มาเป็นกองทัพ โคตรเยอะ เฮ้ย ไททัน อือหือ สวยและจะ Doom Guy คนเดียว หมดนี่เอาไม่อยู่นะ ไหวไหมเนี่ย จะไหวยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เรามีทีม เฮ้ย เรามีทีม ว่าไง เฮ้ย พี่ สวัสดีครับ ถ้าเสียงเกมเข้ามายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเปิดลำโพงอยู่นะตอนนี้ นะครับผม เป็นไง พาทีมมาแล้ว เนี่ย อันนี้คือ มอลเดอร์เนี่ย ถ้าสมมติว่า อันนี้คือทีมลูกน้อง ไม่ใช่ลูกน้อง ต้องพูดว่าไง ต้องทีมของเราดีกว่า ที่กลับใจไปอยู่กับ Dark Lord แทนนะครับผม ประมาณนั้นแหละ ถ้า Marauder มันฆ่ายากมากนะ มา ทีมกูมี เอาดิ ลุย พร้อมไหม จะฆ่าไททันยังไงวะเนี่ย อ๋อ มีหุ่นยักษ์อยู่เมื่อกี้ พร้อม จัดโลด เสียง โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนภาษากำ ไม่เป็นไรเนาะ พร้อม พร้อมตั้งนานแล้วเนี่ย พร้อมจะลุยมานานแล้ว ไป เอาแล้วทางไหนวะเนี่ย ชิบหาย พร้อมตั้งนาน ทางไม่มี จำทางไม่ได้ ฝั่งนี้ โอ้โห มหากรรมมหากรรม ยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ นี่ วิ่งวิ่งอัดวิ่งอัดวิ่งอัดอย่างเดียว มานี่แหละเดินหน้าข้ามันเฮ้ย แป๊บนึงเยอะเยอะ ยิงอัดเลือดเกาะพร้อมยิงมาเฮ้ยอันนี้เริ่มมันอันนี้มัน เอาสิ เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้อะไรตูม ไม่รู้ไม่ได้ดูรอบข้างเลยยิงอย่างเดียว อุ้ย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 เจ็บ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 แป๊บนึงแป๊บนึง มัวแต่ดูข้างอยู่ มาเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ เปิดสิครับ เปิดสิครับรออะไร เปิดแล้ว เดี๋ยวเขาเก็บก่อนสวัสดีครับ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 พร้อมบวกพร้อม นี่ตัวให้เลือดตัวให้เลือดตัวให้เลือดกระสุน บึ้ม จัดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยกระตุก เยอะเกินเยอะเกินเฮ้ยไม่ทัน ไอ้ดาบคู่ดาบคู่จะตายตาย ไอ้สตาร์วอร์ เดี๋ยวเฮ้ยค้อนโยเนียเจ็บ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 ไฟก็มีค้อนก่อน นี่ ยิงแม่นี่ ขอโทษนะครับถ้าไม่ได้เล่นนานผม มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เรียนขอบ ballista นี่ ยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปทุกอย่างพร้อม ยัดหน้าเป็นไงเรามีให้คนให้กระสุนอยู่ ยิงอัดอัดอัดครับอัดอัด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงบลัชพันแม่ง Doom Hunter Doom Hunter ยิงอัดเอาสิครับเอาสิครับมา อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอยู่ใกล้ไม่ดีไม่ดีโอ้ยอย่างนี้ไม่ดีแป๊บนึงหนีก่อนโอ้ Doom Hunter 2ตัว แป๊บนึงแป๊บนึงหนีหนีหนี เปลี่ยน rocket อัดไม่ได้ลืมไปอุ้ยมันมีโล่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้วใจตายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเลือดขอเลือด เลือดเลือดเลือด ยิง ยิงอัดโอเคได้เลือดเพิ่ม พร้อมกระสุนเลยมา อัดเข้าไปอีกอัดอัดอะไรครับยิงยิงตาย ตามตามไม่สนตามบลัชพันบลัชพันไม่ติดติดสิตายเฮ้ยแป๊บนึงคิวก่อนคิวเอาเลือด มาแป๊บนึงเด้งก่อน บาซูก้าอัดอัดอัดลืมไปเลยมีอันนี้อยู่ แป๊บนึง บึ้มตาย โอ้ my god เฮ้ยแป๊บนึงเปลี่ยนโอ้ยชิบหายชิบหายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแป๊บมันแรง โหโล่อะไรขนาดนั้น เฮ้ยแป๊บนึงโอ้โอ้โอ้บลัชพันเอาไปดิเอาไปดิ ตายตายให้หน่อยเหอะตายให้หน่อยเหอะ ตึ้ม ขอเดี๋ยวแป๊บนึงกระสุนกระสุนคลังกระสุนนั่นแหละตาย แจมมาถึงก็บวกเลย ไม่มันไม่เข้าเมื่อกี้ไม่เข้าปากเข้าละ บึ้ม ต่อตายยิง เรียบร้อย ขออีกทีนึงตาย
You'll need to get over those walls to continue the assault.
เฮ้ยเราก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> โชคดีครับโชคดีอยู่ อันนี้achievement ขึ้นนี่อีกอันเดียว อีกครั้งเดียวเราจะได้ skin ละแป๊บนึงขออีกรอบขออีกรอบ ขอคอนโยเนียไม่ได้ใช้เลยลืม เดี๋ยวนะทางไหนนะ เอ้ยทางไหนวะ เมื่อกี้มันมีอะไรนะผมจำไม่ได้ละลืม ทางไหนไม่รู้อะช่างมันเดี๋ยวขอเอานี่ก่อนอีกสักรอบอีกสักรอบ อีกสักรอบมาดิ พร้อม พร้อมเสมอ เลยนะจ๊ะ เฮ้ยไม่ได้มันมีโล่ ขอกระสุนกับเลือด ยิงยิงอัพอุ้ยไม่โดนเอ้ยไม่โดนจริงอันนี้เมื่อกี้ไม่โดน นี่ ขึ้นเอาไอ้บ้านนี่ก่อนเฮ้ยยิงไม่โดนอันนี้ยิงไม่โดนไม่โดนอีกแล้วกูว่าว ทุกครั้งเลยเอาไป ยิงอัด ไม่ได้ไม่ได้ ขอยิงอัดเฮ้ยไม่ติด แป๊บนึงโอ้โหโดน ไม่ได้ไม่ได้ บึ้ม ยิง แป๊บนึงโอ้ยไม่ไหว บัชพันสักทีได้ไหมกอลิคิวกอลิคิวรัวๆนั่นแหละหนีก่อนยิงอัดนั่นแหละเยี่ยม อย่าให้มันได้รีเกาะอย่าให้มันได้รีเกาะอัดทุกอย่างที่มีอัดทุกอย่างที่มีอัดทุกอย่างที่มีตาย เรียบร้อยสวัสดีครับ หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรที่มันโหดๆมาอีกนะเฮ้ยกูเพิ่งพูดเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอทีเดียวขอทีเดียว ขอทีเดียวอัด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 ตาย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  บึ้มตายไอ้นั่นก็เอาไป บึ้มบึ้มบึ้มทีเดียว แป๊บนึงขอดูหน่อยเนี่ยเรียบร้อย ยิงอัดแป๊บนึงโอ๊ยจะตายจะตายโอ๊ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ก็มาขอกอลิคิวทีนึงหนี แป๊บนึงไปเอาเลือดก่อนขอเลือดขอเลือดกับกระสุนเฮ้ยคลังกระสุนอย่าเพิ่งหนี นี่คลังเลือดกับคลังกระสุน เมื่อกี้ค้อนยูเนียอยู่ไหนวะ ค้อนอยู่บนนี่เรายังไม่ได้เก็บ เรายังไม่ได้เก็บเก็บแล้วถึงเวลาแล้วพี่ หวัดดีครับ อัดอัด อัดอัดทุกอย่างที่มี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 รีบอัดเร็ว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  ตายนั่นแหละตายหนึ่งตัวก็ยังดีวะ ตายสองเรียบร้อย อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดทุกอย่างที่มีมอลเดอร์หวัดดี <gasps> ชิบหายละลืมไปเลย เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ ขี้เกียจฆ่ามอลเดอร์ยากอะขอฆ่าง่ายๆหน่อย หมาเฮ้ยหมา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 อย่าเพิ่งกัดกู แป๊บนึง ขอหาตัวที่มัน แป๊บนึงแป๊บนึงมอลเดอร์แป๊บนึง ช้อนคิวโอเคได้ละ มามาอุ้ย มามามาวิ่งมา มอลเดอร์ใช่ไหมมาเอาดิเอาดิ เอาดิ อัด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 ครับอัดอัด อัดเรียบร้อยตาย โอ้ฆ่าง่ายมากตอนนี้มอลเดอร์รู้สึกมันจะง่ายเกินไปนะ รู้สึกแบบค่ายแบบ easy นะครับเฮ้ยค้อนเราเก็บได้เรื่อยๆนี่ จริงด้วย ขอเก็บค้อนอีกที skin แจมแมว สุดยอด แล้วก็ค้อน <laughs> ค้อนมีให้เก็บก็เก็บสิครับ ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งไหนวะไปติดนี่ไง เก็บ แจมแมว หวัดดีหวัดดีพวกนรก ยิงอัดเข้าไป เกมนี้ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะพูดไม่มีอะไรจะพูดจริง พยายามจะหาคำพูดอยู่แต่มันไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันยิงอย่างเดียว <laughs> มีจุดอ่อนยิงที่จุดอ่อนยิงอัดเข้าไปนี่เรียบร้อย ไปต่อ เฮ้ยค้อนอยู่นี่อีกอันนึงไม่เอาเรามีละ นี่โฮโหเช็ด อัดอัด ตายไหมไม่ตายตายอยู่นี่ เฮ้ยมันถึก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  จอเลยคิวตาย นะอะไรอะไรยิงหลัง ดูทีมเราสู้ มันเป็นมหาสงครามเลยนะเนี่ยโคตรเท่ เท่จริงครับอันนี้ชอบมากชอบมาก ผมว่าจะเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่ง หวัดดี พอยิงอัดยิงอัด เอาเป็นลมล้มพับขอโอเคฟันกระสุนขอหน่อย ลัชพันได้ เฮ้ยกอลิคิวนี่ไง ยิงอัดกอลิคิวอีกทีนี่เรื่อยๆครับ ยิงอัดเข้าไปตาย ไงจะรอด เฮ้ยอะไรมันยิงตูดผมเนี่ยอ๋อ มีบลัชพันตั้ง2อันเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูก่อนเฮ้ยตรงนี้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 ลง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  มันมีทางไปนี่เอาไงวะ ขึ้นไงวะเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถึง ลองขึ้นฝั่งนู้นดู ได้ไหมถึงนี่ไง นี่ไง โอเค เรียบร้อย ดีนะดีนะเปิดมินิแมปมาดูก่อนโอ้ยเดี๋ยว ฝั่งนู้นมี2อันฝั่งนี้มีอีกอันหนึ่งโอ้ยอย่างเยอะแป๊บขอไปเอาก่อน ไม่ได้เอาเลย เสียดายเฮ้ยอะไรอะ โคตรเท่ดูดิ ไคจู <laughs> ไคจูปะทะไททัน นี่ มียานอยู่ตรงนี้อันนึง เลยมาตั้งแต่ต้นเกมเลยโทษ เฮ้ยกดผิด <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บใหม่แล้วไงอ่ะเข้าตรงนี้เองเนี่ย เอาชิบหาย เนี่ย พร้อมละทีนี้เต็มที่เต็มที่กับการยิง โหยห้าชีวิตเลยนะโคตรเยอะนี่ลองเก็บดูไหมด่านนี้มันมีสัก9ชีวิตไหม เผื่ออาจจะมีก็ได้นะ เราจะได้เป็นแมวไง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ คราวนี้แบบตายตายไม่รู้ร้อนอุ้ยโอ้โหโอ้โห ยิงอัดเมื่อกี้ถ้าเลือดน้อยตายเลยนะ เฮ้ยอย่าชนดิไอ้นี่ไอ้ซิ่งมันซิ่งอุ้ยอุ้ยมันซิ่งมันซิ่ง โอ้ยแป๊บนึงว่าละทำไมมันให้มาเยอะชีวิต บึ้มบึ้มเอา แป๊บนึงขอไอ้นี่ก่อน ขอไอ้นี่ก่อนตาย มึงซิ่งกันจังวะไอ้พวกนี้มึงซิ่งกันจังวะ ยิงอัด อัดอัดอัดโอ้ เจอสายซิ่ง สายซิ่งพุ่งทะยาน เกือบตาย เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยทางไหนต่อวะเนี่ยทางนู้น ต้องดูมินิแมป <laughs> ไม่งั้นงง หุ้ยสวยมังกรพ่นไฟ สวัสดีครับโอ้ shit แป๊บนึง เปลี่ยนยิง บึ้ม ยิง บึ้มยิงบึ้มเรียบร้อยหาย อะไรวะนะโอเค ให้ขึ้นสินะเข้าใจละ โอ้ยไฟ ใครมาวางวงล้อไว้ตรงนี้วะเนี่ยอยากรู้ เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยิงมางี้เลย มา ไปแบบโดยด่วน โอ้โห สปิริต เอ้ยไม่มีหมึกหมดหมึกหมด ลูกซองอย่างเดียวลูกซองอย่างเดียวบัสพันให้หนีหนีหนี ขอกระสุนหน่อย มึงวิ่งใส่เลยแป๊บนึง เฮ้ย โอเคกอที่คิว ยิง บึ้ม เรียบร้อย เปลี่ยนม็อด โอ้โหโคตรเท่ไททัน นี่มันบังอะไรไว้ในหินเนี่ยแล้วขอไปดู เห็นปะ เท่จัดโดนมังกรพ่นไฟอัดหน้าเป็นไงล่ะ ขึ้น ดีดเหรออย่าบอกว่าดีดตัวเองไปฝั่งนู้นนะ พร้อมแล้วครับนายท่านพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับจ่า พร้อม ไปละดีด <laughs> ก็เท่
We had no idea Hell had their own technology.
จัดไป
It must have been centralized here, like some kind of ruling elite.
เดี๋ยวนะมันมีอะไรไหมไม่มีนะ ว่าไงครับ เราต้องขึ้นไปถึงให้ถึงยอดโอ้โหสวัสดีจ้าเตรียมพร้อมเลยให้ ขอกอลิคิวหน่อยเอาเกราะ เรียบร้อย นี่ยิงยิง บึ้ม นี่มันทหารของฝั่งไอ้นี่นี่ว่ะ ใช่ป่ะ ขอดูก่อนเออใช่ แล้วมันยิงธรรมดาได้ไหมขอดูขอลองตายอยู่เฮ้ย drop กระสุนด้วยแจม ไม่ drop เลือดแต่ drop กระสุน เอาเกราะแทน นี่ยิงยิงเอากระสุน กระสุนอย่างเยอะ มันต้องไปไงอะ ไปไงวะ ต้องโดดฝั่งนู้น ไหนก็มาละมา ไป ไป เอ้ยเดี๋ยว อ๋อมันต้องยิงแล้วก็ค่อยกระโดดไปใช่ไหม กระสุนนั่น อย่างนี้ นี่ ยิดไปโอเคได้อยู่ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยพุ่ง โอ้โหนี่ The Flash เราเป็น The Flash เลยเนี่ย ดูก่อนแป๊บหนึ่งให้ไปทางไหนวะ ลงทางโอเค โอ้ยอะไรอะ แสบดากจังเลย สวัสดีครับเฮ้ย Marauder เอาไปให้ เต็มที่เต็มที่เต็มที่อัดตาย สวัสดี Marauder ตัวที่2ไม่มีละ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง ลืมไปเลย ว่าเคยมีน้องเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แป๊บนึงอู้ Marauder เอา Marauder ก่อน เอาก่อนเอาก่อน บลัชพัดบลัชพัดต่อยเอ้ยโอ้ยไปต่อยโดนมันชิบหายแล้ว Marauder buff โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่นี่ อุ้ยไม่ได้โอ้โหตายหนึ่งชีวิต โอ้ยอุ้ยโอ้ตาย2ชีวิตชิบหายนี่กูไปแจกชีวิตใช่ไหมเนี่ยไม่ถึง9แล้ววันเนี้ยเอาดิเอาใหม่เอาใหม่ ตาย อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย เมื่อ <laughs> กี้ประมาทไปหน่อยไม่หน่อยละตายไป2ชีวิตแบบงงๆอ่ะ อ้าวกดผิด กดผิดจ้ะขอโทษ โอเคไป ต่อกันดีกว่า กดผิดนะ เสียดายค้อน เดี๋ยวเก็บใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ปื้มขอกระสุนกระสุนทั้งนั้นเลยกระสุนทั้งนั้นเลย นะครับเฮ้ย โอเคนี่มันสงครามมหาสงครามทุกทีเราลุยเดี่ยวตอนนี้เรามีเพื่อน ยังไงกำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะเลย นี่ปาดคอแม่ง เฮ้ยใครยิงมา ใครยิงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยยิงไปก่อน เรียบร้อย อัดแม่งเลยยิงอยู่ได้บึ้ม ตาย อะ โอ้ยรอบสอง เฮ้ยนี่ไงค้อนจะอยู่ เวยเลย เฮ้ยมันทำอะไรอะ ผมตีกันเล่น บึ้ม ทางไหนวะ <gasps> อีกแล้วกูลืมโอ้ย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยกดตัววีอยู่ได้มันก็อยู่ไกลนะทุกเบกูต้องไปกดด้วยวะเนี่ย ลืม นี่ไงค้อนโอเค อัด เฮ้ยมันจะได้โล่แล้วมันจะได้โอเคตาย ขอค้อนโยเนียเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ดีๆ เราจะใช้ให้ดี เอาค้อนโยเนียแม่งไปเล่นอยู่ได้ โอ้ย ยิงอัดหน้า แจมเปิด โอเคขอไปเปิดฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงเฮ้ย แป๊บนึงขอไปเก็บของก่อนอยากเก็บ มันถึกจังเลยวะ ยิงอัดขอรีคิวหน่อยหักคอแม่ง ฝั่งนู้นมันต้องขึ้นไป ฝั่งนี้ เราลืมเก็บไอเนี่ยมา นี่ไงมันแอบอยู่อะ ไม่เห็น ทุกทีมันอาจจะเห็นง่ายไปไงเขาเลยแอบหน่อย เฮ้ย โอ้มาจากไหน Doom Hunter Doom Hunter อุ้ยตายตัวหนึ่งประมาทเยอะไปนี่เนี่ยชีวิตยิ่งเยอะยิ่งประมาท <laughs> มาเหลือ2ชีวิตแล้วพอแล้วไม่ประมาทแล้วเอา บอกไว้ก่อนบอกเผื่อไว้ก่อนเผื่อจะประมาทอีกที ยิงยิง อัดโดนบึ้มตาย เข้า ว่าไงครับมีใครมาไหมโอ้ โอเคกอได้คิวทีนึง ว่าไงครับมีโล่ด้วยเหรอ นี่เปิดโล่หน่อยเป็นไง เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ อยากใช้เหมือนกันนะมันอ๋อเราเพิ่งมีอยู่อันนึงเฮ้ยเดี๋ยวก็ว่าอยู่เสียงอะไร ไอ้ขอมดำดินไอ้งูบ้าเอ้ย สวัสดีครับ หมึกหมดเหลือแค่ลูกซองโอ้ยขอได้คิวทีนึง ขอกระสุน หนี โอ้ยโอ้วิ่งตามเลยแป๊บนึง ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลามาดึงปืนละ ตาย เอาดิ พร้อมยัง พร้อม ยิงอัดอย่าให้มันได้เกาะโอเค ขอกระสุนหน่อย อ่าฮะ ฝั่งนี้ต่อ อ่ะโอ้ยโอ้ยไอ้ ดีนะมันมีค้อนโยเนียอยู่นี่อันนึง ไม่ผมจะกดดู minimap เว้ยแล้วทุกที เกมอื่นมันกดตัว V ไงผมก็ลืมไปไอเกมที่ผมเล่นทุกทีกดตัว V กดตัว V ทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยผมก็ชินกับตัว V อ่ะแล้วพอกลับมาเล่น Doom แล้วโอ้โหจบเลย ค้อนโยเนียกูหายไปฟรีๆหลายอันแล้วเนี่ยเฮ้ยจะหนีไปไหนอะ ดาร์กลอดจะเพิ่งหนี แป๊บเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม ขึ้นละขึ้นยาน โอ้โหอะไรเอาอะไรให้ผมเนี่ย บึ้มปลัดพัน ไหนขอดูหน่อยซิเฮ้ยไอตัวเขียว ยิงอัดอัดอัดตาย บึ้ม ยิงอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว โดนไม่โดนอัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียวบึ้ม ยิงบึ้มบึ้ม เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วจ้ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปหาคนอื่นดีกว่า อัดพันอัดหน้าแม่งขอรีคิวทีนึงขอเลือด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ขอรีคิวก่อน แจม อุ้ยอุ้ยโอ้โดนอะไรวะเนี่ย เอาสิเอาสิ นั่นแหละเปิดตาย ยิงอัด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 ทุกอย่างที่มีกอลิคิวทีนึงโอ้โหพอดีเลยเพื่อน หนีก่อนหนีบ้างรู้สึกว่าผมจะยืนบวกกับเขานานเฮ้ยเฮ้ยสปิริต โอเคขอกระสุนขอเลือดยิงอัดโอเคเลือดกระสุนเต็มเฮ้ยใจเย็นดิ มันวิ่งใส่อย่างเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ยหนีโอ้หนีไม่ทัน ไอ้นี่ก็เอ้ยเยอะแยะ ขอนี่ทีนึงแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยติดติดติด เอ้ยอัดยิงอัด เก็บเลือดเก็บเกราะเก็บเลือดเก็บเกราะเต็มที่ หนีต้องหนีอะสปิริตไม่ไหว ยิงอัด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 โอ้ยติด แป๊บนึงขอกระสุนก่อน กระตุกทีนึง อย่าค้างนะอย่าค้างอย่าดับนะขอร้อง ยิงที บาซูก้าอัดยิง sniper ไม่ตายเหรอ โอ้ยตายกูเหอะ บึ้มเฮ้ยตายแล้วจับไปแทงคอ ดวน ไอตัวนี้ขอก่อนขอไอตัวนี้ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเอ้ยสกิบัต บัชพัน อัดอัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 นี่ โอเคกระสุนกระสุน นี่ไงขอหน่อย รอบนี้มันรอบนี้มัน เฮ้ย ไม่ใช่ แป๊บนึงนะอีกที่ที่ที่อีกที่ที่รออยู่นั่นแหละ บึ้มบึ้ม ลัชพันต่อยแม่งเลย อย่าพึ่งเกาะอย่าพึ่งลีเกาะอย่าพึ่งลีโอ้ตาย บัชพันยังมีอยู่ บึ้มบึ้ม นี่ บัชพันแม่งตาย บึ้มตายเรียบร้อยเรายังได้อยู่นะยังได้อยู่นะไม่ประมาทแล้วก็โอเคเลย ยานใครอะยานฝั่งเราใช่ไหม ดูท่าจะใช่มาจอดรับ โทษทีบวกมันไปหน่อย วิ่ง ตาม โดดใส่มั้ง เฮ้ยโซ่นั่นแหละ เกาะอย่างนี้ไปเลยยังก็ขี่ม้า ตามครับ ตาม กระโดดกระโดด เฮ้ยโอ้อย่างเท่ นี่ cutscene นะเนี่ยยิง ตวบปาดคอโคตรหล่อเลย คนอะไรหล่ออย่างนี้ เฮ้ยทำไมกระสุนอะไรมันเยอะจังเลยอะ เลือดเกาะ สุนอ่ะ พร้อมยิง อัดอัดอัดยิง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  อันนี้กระสุนไม่จำกัดนะฮะ ถ้าได้ไอเนี่ยมาไอเขาเรียกว่าเอิร์ฟสีเหลืองเนี่ย ต้องพูดว่าไงอะผมไม่รู้ อุ้ยไม่ได้ละ ยิงอัดอย่างเดียวไม่พอต้องแฟดหนีเอ้ยไม่ใช่แฟด ไม่ใช่ LL โอเคโอเค กระสุนหมดแล้ว ยิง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  โอ้มันเยอะเกิน ค่ะค่ะอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ ต้องแดชหลบแดชหลบ
You're approaching the Dark Lord Sanctum.
หมดเกลี้ยง
I'm starting to lose my connection, though.
อันนี้ทำมาเอามันใช่ไหมเนี่ย
Doomslayer, sir. I won't be able to.
โอเคขึ้น อ้าว อ๋อโอเค รอดพร้อมเฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรอยู่ด้านหน้าผมไม่ได้ไปเก็บเลยลืม ไม่ codex อันสุดท้าย ไม่ได้เก็บไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับ part นี้มันมากไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับเดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวเล่นต่อไว้เจอกันครับสวัสดีครับ